พ่อแม่เอ้ย งอพามาหน่อย หลายคักนะเนาะครับให้มาซอยงอสับแม่เด้อเด้อเจ้า โอ้ยงอไม่มันก็หลายเนาะพี่น้อง ให้มา ซอยเงาะแดง งอบ่เคยสับหน่อไม้วันนี้ว่าจังไหน หน่อไม้ก็มีมากล้น หลายครั้งงอครับให้มาซอยกันสับแน่เด้อเด้อเจ้า งอตัวดำได้มาหาหน่อไม้ มีหลายแท้นอ โอ้ยหน่อไม้ บักใหญ่น้อพี่น้องลุงป้าให้ซอยกัน โอ้ยเพิ่นว่าหน่อไม้นั่น หน่อใหญ่เหลือเกินขอขอบุญขอคุณ แม่เด้อเด้อเจ้า โอ้ยไอ้งอคนตัวดำถึงผู้หาย โอ้ยมีแนวมาหลายอย่าง โอ้ยมาหน่อไม้หน่อมือนี่วันนี้ ว่าจังไง โอ้ยเพิ่นก็ว่าหน่อไม้ หลายคักหลายคนให้มาซอยงอด ตัวดำแม่เด้อเด้อเจ้า ให้มาจับ น้ำงอเต่า คนตัวดำแม่เด้อ ไอ้งอที่เดินทางไปฟังคุณมาแม่ช่วยกัน ขอบพระคุณพี่น้อง ที่มาแวะมายามให้มาซอยงอตัวดำ จับหน่อไม้เด้อเจ้า พอจะมีเสียมเกิน โอ้ยสับไปหนอบักไง โอ้ย พ่อแม่เอ้ยไอ้งอบ่เคยสับหน่อไม้วันนี้ว่าไง ขอบพระคุณพี่น้อง ที่มาแวะมายาม งอตัวดำเด้อครับที่ซอยเฮียนมาบัง โอ้ยหน่อไม้ก็หลายหนอพี่น้อง ให้มายามเงาะเนียง ให้มาแวะมาจับเด้อหน่อไม้วันนี้ ให้ซอยกัน โอ้ยเงาะไม่มี มาหลายเตี้ยหลายเงิน ขอขอบบุญขอบคุณ แม่เด้อลุง ป้า โอ้ยงอเห็นหน่อไม้ หน่อบักใหญ่ เด้อแม่ โอ้ยสับไปทางมันกระดังแงะแงน้อพี่น้องมาแม่ซอยกัน โอ้ยขอขอบคุณ ทุกทุกท่าน ที่มาแวะมายาม ให้มาซอยสับแม่เด้อเด้อเจ้า งอก็เห็นหน่อไม้โอ้ย มันสิหลุดเด้อเด้อแม่ พ่อแม่เอ้ยหน่อไม้ใหญ่ๆน้อพี่น้อง มาแม่ซอยกัน ไอ้งอตัวดำ ก็มาหาหน่อไม้ ให้มาซอยกันเฮ็ดจังไดน้อครับ ที่ซอยในเด้อเด้อเจ้า โอ้ยหน่อไม้ก็มีหลายหน่อเนาะพี่น้อง โอ้ยมีตั้งหลายหน่อ ให้มาซอยงอเฒ่าทาง นี่ละแม่เด้อ ขอบพระคุณพี่น้อง ที่มาแวะมายามเป็นแรงใจแรงเชียร์ งอเด้อเด้อเจ้า โอ้ยต้นนี้ก็มีหลายหน่อเนาะพี่น้อง ให้มาซอยเงาะเนี่ย โอ้ยหน่อมีแต่หน่อใหญ่ๆเนาะพี่น้อง มาแม่ซอยกัน ขอบพระคุณทุกทุกท่าน ที่มาซอยมาเชียร์ งอตัวดำเด้อครับ ให้ซอยกันเด้อซอย ให้มาซอยงอเฒ่า คนตัวดำผู้ให้ พ่อแม่เอ้ยงอคนผู้ให้มื้อนี้มาหน่อไม้ แม่เด้อ ขอบพระคุณพี่น้อง ที่มาแวะ เป็นแรงใจแรงเชียร์งอในเด้อเด้อเจ้า หน่อไม้ก็หลายเหลือเกินเจ้า ให้มองมา หาเงาะแดง โอ้ยคันผู้ใดอยากได้หน่อไม้มาแม่ซอยกัน ให้มาหาเงาะเฒ่า ผู้ให้ใหญ่ โอ้ยคนตัวดำให้มาแวะมาชม งอในเด้อเด้อเจ้า โอ้ยต้นไผ่ก็มี น้ำเจ ให้มองไป แม่เด้อ แม่พุ่มเอ้ยไอ้งอกคนผู้ให้จังที่หา ให้ซอยกัน ขอบพระคุณพี่น้อง ที่มาแวะมาตามงอตัวดำเด้อครับที่ซอยมาวัน นี้ ให้มาสับหน่อไม้กับคนโตดำนี่เด้อโอ้ยเงาะที่สับและเด้อพี่น้องลุงป้าให้ซอยกันพ่อแม่เอ้ยหน่อไม้ก็หลายหลายพี่น้องเบิ่งที่ละเบิ่งพี่น้องเบิ่งเด้อครับเด้อผู้หายมาซับหน่อไม้ได้หลายหลายพี่น้องเอ้ยนี่นอนี่เบิ่งนี่ล่ะพี่น้องเอ้ยจุดตรวจอยู่โอ้ยซับจังได๋เนาะเนาะตึงตึงโอ้ยเนาะโอ้ยเสียมสิหาซะเนาะพี่น้องเอ้ยนอนใหญ่ๆโอ้ยน้ำเพิ่นก็บ่หามเนาะครับเนาะมาเบิ่งเด้อพี่น้องเอ้ยหน่อไม้ใหญ่ๆมีแต่หน่อใหญ่พี่น้องเอ้ยอันนี้มันเขาเอิ้นหน่อหยังมาด้วยหน่อตักเต่าบ่พี่น้องโอ้ยหน่อใหญ่อยู่ข้างในก็มีพี่น้องเอ้ยเบิ่งจับได้หลายเลยพี่น้องมาซอยพ่อแม่เอ้ยให้มาซอยงอเฒ่าเอาไปแม่เด้อแม่โอ้ยหน่อไม้มันหลายให้เด้อพี่น้องลุงป้าซอยกันขอบพระคุณพี่น้องที่มาแวะมายามเป็นแรงใจแรงเชียร์ว่าบ่ลืมเด้อเจ้าให้มาซอยงอเฒ่ามาสับหน่อไม้เนียนพ่อแม่เอ้ยหน่อนี่มันกะใหญ่หน่อตั้งในมันกะใหญ่หน่อพี่น้องมาแม่ซอยกันโอ้ยหน่อไม้เอ้ยให้เจ้าออกมาแต่แม่หลายเที่ยหลายคนให้มาซอยกันเด้อครับสู่สู่คนละลุงปานหน่อไม้สดสดเด้อพี่น้องให้มาซอยเงาะเนียนโอ้ยหน่อกะหน่อใหญ่ๆหน่อพี่น้องมาแม่ซอยกันขอบพระคุณทุกทุกท่านที่มาแวะมายามให้มาซอยเงาะตัวดำสับหน่อไม้นี่เด้อเจ้าโอ้ยมาสับหน่อไม้เด้อเจ้าให้มาหาเงาะเนียน โอ้ยหน่อไม้หน่อใหญ่ๆหน่อพี่น้อง ลุงป้าให้ซอยกัน ขอบพระคุณทุกทุกท่าน ที่มาแวะมายาม เป็นแรงใจแรงเชียร์งอในเด้อเด้อเจ้า นอกะนอใหญ่ๆนี่ โอ้ยนอบักใหญ่ พ่อแม่เอ้ยต้นเดียวเนาะพี่น้องได้หลายแท้ แน่นอน ขอบพระคุณทุกทุกท่าน ที่มาแวะมายามเป็นแรงใจ แรงเชียร์งอในเด้อเด้อเจ้า ให้มา งอเฒ่า คนตัวดำผู้ให้ไง งอที่ออกไปจากฟังบุญเด้อเจ้า สู่สู่คน โอ้ยมันสนักแต่น้อพี่น้อง หนักแน่เป็นจังได้ขอขอบบุญขอบคุณ ที่แวะเวียนวัน เพิ่นมาจากนาทีและเด้อเจ้า ให้มองมา งอแน่ พ่อแม่เอ้ยให้งอคนผู้ให้จังสีมาแล้วให้ช่วยกัน ขอบพระคุณทุกทุกท่าน ที่มาแวะมาชม งอตัวดำเด้อครับแม่เด้อลุงฟัง ให้มาสับหน่อไม้ กับหน่อเฒ่าแม่เด้อ โอ้ยให้มาซอยงอเฒ่าแม่เด้อเจ้า ให้ซอยกัน ขอบพระคุณพี่น้อง ที่มาแวะมายามเป็นแรงใจแรงเชียร์ งอในเด้อเจ้า โอ้ยงอเฒ่ามาหน่อไม้ ได้หลายเลยน้อง พ่อแม่เอ้ยนะคนนักเกิด วันนี้เฮ็ดจังได ขอบพระคุณพี่น้อง ที่มาแวะเป็นแรงใจ ให้มาซับ หน่อไม้ กับงอเฒ่านี่เด้อเจ้า งอตัวดำที่ขอลา ทุกท่าน ให้ลาไป ซะก่อน พ่อแม่เอ้ยลาฮอดพวกพี่น้องลุงป้าสู่สู่คน ขอบพระคุณทุกทุกท่าน ที่มาแวะเป็นแรงใจ ให้ซอยกดติดตามงอตัวดำในเด้อเจ้า คลิปนี้เด้อไอ้งอเฒ่า ที่ขอลาไปก่อน คลิปหน้าจังมาคอยพบพ้อกัน ไม่แน่เด้อ ขอบพระคุณอีกครั้ง ที่มานั่งฟังหมอลำ คนตัวดำแน่เด้อครับให้ซอยเชียร์แน่เด้อเจ้า งอขอลาและเด้อเจ้า ให้ลาไป สะก่อน โอ้ยลาหอดพวกพี่น้อง ลุงป้า สู่ทุกคนนาละหน่อย เอ้ยละนา